ขุดหาสาเหตุเวียร์และเบลล่าที่รักไปต่อไม่ได้ หรือเพราะพฤติกรรมของฝ่ายชาย เหลือคงไว้แต่สถานะพี่น้องที่หวังดีต่อกันเท่านั้นสำหรับคู่ของเบลล่าราณี ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาพูดผ่านทางสื่อว่าได้เลิกรากับอดีตหวานใจอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ยุติความสัมพันธ์รัก 9 ปีลงแล้ว แต่ทั้งนี้แฟนคลับยังคงรอให้เวียร์ออกมาพูดในส่วนของตนเองบ้าง และลุ้นว่าวันงานอีเวนต์วันที่ 12 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ฝ่ายชายจะออกมาพูดอะไรหรือไม่ล่าสุดชาวเน็ตหลายคนได้มีการขุดกระทู้พันทิป ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวถูกเขียนขึ้นเมื่อปี 2556 เผยถึงลักษณะนิสัยส่วนตัวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ความคิดเห็นดังกล่าวนั้นบอกว่าถึงแม้เวียร์จะไม่เจ้าชู้ แต่ก็ไม่สามารถเลิกนิสัยเดิมๆของตัวเองได้ ทั้งการติดแอลกอฮอล์อย่างหนัก ต้องดื่มทุกวัน หรือการสูบบุหรี่หนักๆ รวมถึงการไปเที่ยวกับเพื่อนๆ หลายคนลงความเห็นว่าอดสงสารฝ่ายหญิงไม่ได้ เป็นใครเจอแบบนี้ก็คงต้องเลิก และบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เบลล่าต้องอดทนมาตลอด แม้จะบอกให้เลิกกี่ครั้งก็ตาม แต่ฝ่ายชายก็มักจะบอกว่ามันเป็นนิสัยของผู้ชายที่จะให้เลิกได้ยังไง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com